สวัสดีจ้าพี่น้องชาวไร่ข้าวโพดทุกท่านนะคะ คลิปนี้แอดมินมาอัปเดตราคาโพดข้าวโพดล่าสุดประจำวันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอบคุณข้อมูลจากกรมการค้าภายในเราไปอัปเดตกันเลยค่ะ ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์จังหวัดเพชรบูรณ์ผู้ค้าท้องถิ่นข้าวโพดเมล็ดความชื้นไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ราคาอยู่ที่ แปดบาทเก้าสิบสตางค์ถึง เก้าบาทสามสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมข้าวโพดเมล็ดความชื้นไม่เกิน สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ราคาอยู่ที่ สิบเอ็ดบาทเก้าสิบสตางค์ถึง สิบสองบาทสี่สิบสตางค์ต่อกิโลกรัม ถัดมามาดูที่ราคาโรงงานอาหารสัตว์ความชื้น สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ราคาอยู่ที่ สิบสองบาทเก้าสิบสตางค์ถึง สิบสองบาทเก้าสิบห้าสตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ พี่ๆน้องๆชาวไร่ข้าวโพดราคาจังหวัดของท่านท้องถิ่นของท่านเป็นอย่างไร สามารถที่จะคอมเมนต์แล้วก็พูดคุยแจ้งข่าวกันได้ ถ้าท่านสงสัยว่าเอ๊ะทำไมราคาจังหวัดเราต่ำเหลือเกิน สามารถโทรแจ้งกรมการค้าภายใน หนึ่งห้าหกเก้า สายด่วนได้เลยค่ะ โชคดีร่ำรวยทุกท่านนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้ายังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยไปแล้วจ้าบ๊ายบาย